ฝัน เออ ให้ได้ตรงๆแล้วไปบอก
อืม
แต่อันนี้
งวดวันหนึ่งน้องแตงได้บ่ครับงวดวันหนึ่ง
ได้ค่ะนี่มาได้น้ำเพิ่นแต่ว่าเราไปเข้าฝันหน้า เราให้ถามหนูว่าหนูมักตัวใดหนูก็ว่ากะหนูก็งวดวันหนึ่งจุดถูกได้ศูนย์
ครับ
จุดนำกันเนาะ
หนึ่งหก จุดนำกันมาเห็นนำกัน
อืม
อืม
พอดีหนูมาขอขมาเราเพราะว่าเรา เราว่ามาจุดกะมาจุดถูกซื่อๆบ่มีครูบ่มีคายให้เราก็เลยสั่งคาถาพันแปดแล้วก็เงินสิบสองบาทเราในนั้นมีแต่คนเอาไปไหมคะเงินให้เราได้ไหม
แล้วงวดนี้น้องแตงได้แน่แล้วบ่ครับ ตัวเลขได้มาแล้วติเห็นแล้วบ่ครับ
นี่แหละมามาอาศัยดวงนำเราวันนี้ เพราะว่าเราบ่มาหาหนูแล้ว
นำไผ
เราไปเขาฝันน้ำนาเล็ก
ไหนคนใดนะแม่ป๊อบนาเล็กคนใดนี่ติแม่นี่ติ
ฝันให้ดาเล็กเลย
โอ้
วันนี้เราไม่บอกนาเล็กเนาะ
เอ้าแม่เล็กแม่เล็กเพิ่นฝันว่าจะได
โอ้ยฝันเราก็ไปเล่นซื่อๆหั่นล่ะก็ไปคุยไปหยังกัน แต่เราก็บ่ได้ให้ข่อยจูดดอกก็ให้เด็กน้อยข้างเรือนจูด เขาบ่ให้ข่อยจูด
ครับ จุดธูปน่ะบ่
จูดแบบนี้แหละจุดถูก้อันนี้เขาเพราะว่าให้เด็กน้อยจูดแล้วว่า
โอ เป็นจั่งใดบัดนี้ความฝันต่อนี่ครับ
ความฝันเราก็ไปอันบอกไปคุยซื่อๆนี่ล่ะไปเล่นไปหยังก็ถามเราเราก็บ่บอกเนาะก็มางวดที่แล้วเราก็ว่าก็มางวดที่แล้วก็ต้มปูต้มปลามาให้เราเราก็อันเราอยากกินก็เฮ็ดมาให้เราแล้วก็อันว่างวดนี้คันตึกตึกอยู่แล้วแหละทอดปลามาให้กินแหน่เด้อเราก็ว่าจั่งซี้ก็ทอดปลาทอดหยังมาให้เรา
อืม อืม แล้วงวดวันหนึ่งนี่หมานบ่ครับงวดวันหนึ่ง
หมานอยู่หมานนี่แหละจังได๋ทอดปลามาให้เราตัวบักใหญ่น่ะ
โอ้ น้องแตงก็ได้ข่าวว่าได้ถือตัวโต๊ดติ
อืมโตมานี่ก็คือเบิดทุกคนแต่ก็ได้คนบ่หลาย
ตัวโตนั่นหักฝันอันนี้ดอกฝันอันนี้แม่ค่ะว่ามันตรงกับที่โผมันตรงกับเลขที่ว่ามาจุดถูกนำกัน
ได้พอได้ใช้ อืมก็จุดนำกัน
อืม
อันนี้นำกันอัน
ครับ
อืม
มื้อนี้จุดธูปแล้วบ่ครับนี่
บอหนูตามเลขเก่าที่หนูบอกหนึ่งเจ็ดหกนั่นไหม
นี่นี่กำลังเตรียม
อืมชุดชุดก่อนตามเลขเก่าชุดก่อน
เพราะว่า แมนหนูตามเลขเก่าเพราะว่าหนูฝันว่าหนูขายของแล้วมีแม่ยิงสองคนน่ะซื้อของแล้วเอาแต่เหรียญเก่าๆมาให้น่ะนะอืมก็ตีก็เอาตัวเก่านั่นล่ะเพราะว่านับหนึ่งเจ็ดหก
นะครับน้องแตงมื้อนี้ก็มาจุดธูปครับ
เจ็ดนี่สิอยู่ฮอดสิ้นปีนี่แหละหนูว่า
เจ็ดเจ็ดนี่สิมาจนฮอดหมดปี64เลย
หนักเลย
บ่ทันได้ไปไปซื้ออันแน่นี่ไว้ซื้อแน่นี่มันบ่ได้หาลอตเตอรี่ไว้
บ่อันงวดว่างหนึ่งอัน เราก็น่าสิมาบอกก่อนแหน่มาบอกตอนเลขออกว่าซั่นน่ะหนูได้หลายค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราบอกเอา027เนาะงวดที่ว่ามันออก037น่ะแหมค่ะ
ครับ
หนูบ่ได้ซื้อขึ้นเลยเขาบอกซื้อจั่งซั้นเลยนั่นแหละ เลขออกแล้วเราว่าบ่ให้ถูกดอกพุ่นน่ะ มาก็มาจุดธูปซื่อๆบ่มีครูบ่มีขายบ่ได้โอ๊ยแล้วคือมาเข้าฝันยามเลขมาบอก
แม่ว่าหนึ่งหมานแห้งปานใดครับ
ในผู้ละบ่หลายผู้ละน้อยๆพอได้ใช้อืม
ที่ ผู้ละน้อย พอได้ใช้
พอได้ใช้
คนบ่เล่นเลขหลายเนาะ
อืม
อ๋อครับก็ยังดีเนาะที่มีโชคอยู่
บ่ได้เล่นหลาย สิบบาทยี่สิบบาท
ครับ มาจุดธูปเอาคือว่าเพิ่นไปเข้าฝันแบบที่แม่ว่านี่ครับ
เพิ่นก็ก็เลยบอกว่าสิมานี่ก็เลยจุดเอาแหละนี่ เขาให้
อ๋อ
อันผู้สาวนั่นจุดเพราะว่าข้างอยู่ติดกันบ่เคยได้หลายดอกบ่เคยซื้อเลขหลายนำแหละบ่เกินยี่สิบบาทดอกข้อยนั่น้
โอ ครับผม
มีงวดนี้แหละได้หลายบาทได้เจ็ดแปดพันก็เลยว่านี่ก็เลย้อันนี้ก็
โอ สาธุสาธุ
บ่เคยซื้อหลายจักเทื่อ
ครับ ไปเบิ่งเพิ่นผู้เพิ่นหมาน
อืมพุ่นผู้เพิ่นหมานผู้ละสามสี่ร้อย
พูนผู้คนหมาหลาย
โอ้ นี่ครับผู้เพิ่นมีโชคนะครับเนาะนี่ครับผู้เพิ่นที่มาม่วนพามานะครับครับใดคุณแม่ใดโอ้เห็นงวดว่าหนึ่งเห็นหาหาเห็นหาเจ็ดอยู่หม้องใดครับ
ค่ะร้านนี่เห็นค่ะ
โอ้รับผู้เสือดำเห็น
ค่ะจ้าพี่พี่พี่ผ้าแป้งอะจ้ะ
โอ้
ผ้าแป้งอะเห็นเซ็ตหามาเครื่องอยู่
โอ้
แต่ว่าก็ไปซื้อซื้อวัดเขาก็ให้เต็มเต็มอยู่
ครับ
แม่นเมาที่เขา
เลี้ยงหลายที่เมา
เรื่องหลายเนาะมาหัวหมูบ่
เมาบ่
เรื่องว่า
เนี่ยบ่เห็นติเลขบ่ขึ้นติ
บ่สัตว์
อืม
เลขบ่ขึ้น
เมาที่เนาะหลายขวดเติบพูนสามสี่ขวดพูน
สัตว์งวดบ่นึงว่าสัตว์
โอ้เพิ่นมีคนมีโชคมาหลาย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เติบอยู่ตัวนี้แต่เช้ามานี่
บัวกูเกี่ยวข้องมือกับสามสามหัว
อืมเมาหัวหมูบ่
บ้านเลขที่เราอันนี้ก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
แจ้งเลย
น้องแตงตัวเป็นๆแล้วครับนี่
สวัสดีครับน้องแจงครับ
ดารา
สวัสดีครับวันนี้มาขอโชคไว้อีกเนาะครับน้องแตงครับเดินทางมาขอโชคเกิดมาอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะครับให้เป็นสองมันก่อนแล้วมันจะเห็นตัวใด
เป็นปี
ตั้งที่เป็นตัวแรกเป็นสามเป็นแปด
ตัวเลขน่าจะเป็นสามบ่
สามตัวแรกน่าจะเป็นสาม
น่าเป็นสามบ่สามกับแปดนะตัวแรก
สามตัวที่สองเด้
ตัวที่สองน่ะบ่แน่ใจว่าเป็นเลขสองบ่มัน
เลขสองและเลขเจ็ดคือกันเนาะ
อืม
สองก็ศูนย์บ่ดีก็เก่าๆนี่แหละไม่ไปไสดอก
เอาตัวเก้าเก้าอย่างนี้
สามศูนย์เจ็ด
นะ
ศูนย์ก็ได้สองก็ถ้าถ้าแนมตั้งใจแนวนี่มันคือเลขศูนย์แต่ถ้าแนมแบบนี้มันสิคือเลขสองต้องถ่ายรูปไปเบิ่งเอาเด้อจังสิสัตว์ไปขยายเบิ่งเอาสองเจ็ดบ่ทันได้ออกมันสิออกให้งวดนี้
สองเจ็ดอะ
เอา
อืม
ผมก็มักอยู่ได้สองเกตงวดก่อนนะ
โอ้ยหนูซื้อหลาย
แต่มึงไกลๆกัน อ่ะเด้อครับ
ต้องถ่ายแล้วเอาไปเบิ่งเอา
เห็นบ่ ถ่ายไปมึงเอาเด้อครับผม
ถ่ายแล้วก็ไปขยายเบิ่ง
คุณ คุณหนึ่งหกครับมึงเกิงอยู่คุณอยู่เสา
อ่ะมึงเอาเด้อครับ ถูก
หนึ่งหกหนึ่งหกอยู่หลักกิโลครับพี่น้อง
ส่วนครับเลขหนึ่งหกครับ ชัดจะเมืองเทิงเลย
เรียนเหล็กเด้อ
อ่า
ว่าน้องแต้งสอบเหล็กได้อีก น้องแต้งสิได้บอกตัวน้องแต้งมัก
ตั้งแต่งวดนั้นได้โชค
กะหนูมานำหนูมาบอกเพิ่นพอดีหมู่นาเล็กนี่แหละค่ะ
อืม
กะจุดธูปแล้วก็ไปเข้าฝันหานาเล็กแล้วว่าให้ถามผู้สาวเบิ่ง
ครับ
คนที่เขารำเป็นเพิ่นว่าสิรำงามๆน่ะเขามักตัวใดกับผู้สาวก็มีซ้ำนี่สองคนกับผู้ใดผู้สาว
นะ ครับ สาว
ถ้าถามหนูหนูก็ว่ากะศูนย์หนึ่งหกแหล้วหนูก็ว่าเนาะ
อืม
แต่ว่าก็สื่อไว้ถามหนูก็บอก
ครับ
กะตัดแต่ว่าหนูมักหก
ก็ถือว่าก็ได้โชคอยู่นะครับเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็
ค่ะ เพิ่นบ่ได้ให้ถึงตรงๆเนาะอุ้ย
เราให้กลับเอาเนาะ
เราอยากเปลี่ยนเบิ่งคนอื่นลำ
อืม
หนูซำนี่
จะได้มารับให้เพิ่นอยู่บ่ครับ
ถ้าได้ตรงๆหนูมาลำแท้แหละ <laughs> ถ้าเราบ่เรื่องของเรื่องเราบ่ไปหาพ่อเทือนี่ล่ะ
บ่
ได้เฮือนแล้วก็บ่ไปหา
เลข ได้เฮียนได้บ้านแล้วอะ
อืม
เลขที่บ้านเพิ่นก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้ครับแม่นแม่นเด้อ
แล้วแล้วก็เลขที่ที่หมู่หนูตั้งนี่หกเจ็ด
หกเจ็ดบ่
แม่นหกเจ็ดมาเนี่ยมันมาตรงกับเลขที่อันนี้หนูก็เลยซื้อไปนั่นแหละเจ็ด
มื้อนี้มื้อนี้ได้ตัวใดครับผม ที่เห็น
มันแนมเลขกลางมันบ่ชัดแหมคันเอาเลขชัดๆก็สามเจ็ดเลขกลางนั่นหนูบ่แน่ใจคือกันต้องให้เราไปเบิ่งเราสิเข้าฝันยายเหล็กบ่
ของเมืองน้ำแม่เล็กอีกทีหนึ่งเนาะ
เพราะว่าคันเราสิให้อีหลีเราสิเป็นปริศนาเราสิไปหายายเหล็ก เราสิไปบอกยายเหล็กเองว่าให้รึบ่ให้ถ้าให้ก็ให้ถ้าบ่ให้ก็คือบ่ให้
สิฮู้ได้มื้อใดครับแม่เล็กเพิ่นสิเริ่มได้เริ่ม
มื้อแลงเราก็เข้าไปแล้ว
โอ้มาเลี้ยงแล้วก็เขาแล้วมาครับ
เราไปหาดู
อืมตาเซ่นี่ไปหาแม่เล็กดุ
ตาจัน
ตาจัน
ตาจันอ๋อตาจันจะไปหาแม่เหล็ก ตัวไหนครับคิดว่าสามเจ็ดบ่
ครับ.